ท่านสาธารชนพุทธบริษัททั้งหลายและพยโยคาวาจรทั้งหลายสำหรับวันนี้มาพบกับท่านเรื่องอารหาัตเรื่องของพระอารหันต์อุเบกิาทาที่ทำบุคคลให้เป็นพระสักพรนาคามีได้ผ่านมาแล้ว <c oughs> ท่านเห <c oughs> ็นว่าในด้านของเขาสุขิาัสสโสก อาตมาจะไม่ไม่ได้พูดถึงการนั่งเคร,ร่งเครียดในการเจริญสมาธิเพราะว่าสายสุขัญญัตสโกไม่ใช่ว่าท่านท่านจะไม่นั่งเจริญสมาธิเสมอไป <c oughs> ท่านก็ทำของท่านการรักษาอารมณ์ให้เป็นสมาธิการทำจิตให้งสงบท่านก็ทำแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้อารมณ์คิดมากกว่าคือคิดอยู่ในขอบเขต ของกิเลสท,ที่เราจะเข้าไปทําลายสร้างอารมณ์ที่เป็นศัตรูกับกิเลสเช่นระอณาคามีก็มีกิเลสตัวสําคัญอยู่สองตัวคือการม่ฉันทะกับปฏิฆะฉะนั้นท่านก็ตั้งหน้าตั้งตาทาโดยเฉพาะและเท่าที่อธิบายมาบางท่านจะรู้สึกว่านั่นเป็นอารมณ์ของสมถะมากทําไมไม่ใช่อารมณ์ของวิปัสสนาญาณ แต่ความจริงการยับยั้งกิเลสสมถะมีความสําคัญอย่างยิ่งเมื่อเราระง,งับกิเลสให้จมตัวลงมีอาการเปลีย่ยไม่สามารถจะเดินได้แล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณาที่เรียกคําว่าพิจารณาที่เรียกคําว่าวิปัสสนาญาณตัวที่ใช้ปัญญาพิจารณาก็เห็นว่าเจ้าการมชันทะมันเป็นทุกข์อะไรให้เกิดทุกข์เพราะเราอยาก ถ้าเราจะทำลายทุกได้ยังไงกับพระมักไปรเรื่งปฏิบัติได้กับศีลสมาธิปัญญาในเมื่อเราไม่ชอบการมาฉันทะเริ่มหน่ายเขาสมถะภาวนาเราก็หาทางหลีกเสียได้เอาจิตเข้าไปคิดหาความเป็นจริงว่าอาการของการมาฉันทะทั้งหมดนี้ไม่ว่าชายหรือหญิงมันเป็นสภาวะความสกปรกที่เราพอใจ สิ่งสุกปรกว่าเป็นของดีก็แค่ความโง่เราก็ตัดความโง่ทิ้งไปนิสกําลังใจดีเห็นตามความเป็นจริงว่ามันเป็นสรกับลกทั้งชายทั้งหญิงเห็นแล้วมีสภาพเหมือนกับสุนัขเน่าเดินผ่านข้างหน้าถ้าอารมณ์จิตของเราจับอยู่ยามนี้เป็นปกติความปรารถนามันก็ไม่มีนี่เป็นอนวุวาเราก็ว่ากันเท่าสมถาวิปัสนาล้วนเข้าควบกันไป ที่กล่าวกันว่าพระสุขาวิปัสสโกมีวิปัสะนาญาณลวนนั้นไม่จริงต้องมีอารมณ์สมถะปนเว้นไว้แต่ท่านที่ปฏิบัติไปไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นสมถะและไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นวิปัสะนาญาณเท่านั้นอันนี้ขอผ่านไปเพราว่าทางที่พูดมาเป็นแนวทางที่แนะนําท่านเท่านั้น เื่อการปฏิบัติแต่ละท่านจะใหเหมือนตามสายที่พูดมานี้ทุกอย่างก็ไม่ได้เหมือนกันมันขึ้นกับปฏิปทาของแต่ละบุคคลเป็นได้เพียงบอกแนวย่อๆไว้เท่านั้นสำหรับตอนนี้ไปก็จะพูดเรื่องอรหัตตผลรู้ว่ากำลังพูดอยู่กับท่านพระอ,อนาคาพระอรหัตมักสำหรับท่านที่ผ่านพระอ,อนาคามีมาแล้ว ละอนาคามีผลผ่านมาแล้วที่ที่ต้องทําต่อไปที่กําลังทําอยู่ขนาดนี้ถ้าเรียกว่าอรหัตมรักํากลังเดินเข้าไปสู่ความเป็นอรหัตผลเรียกว่าคนหนนทางเขงพาพระอรหันต์กำลังเดินทางไปสู่ความเป็นอราหันต์นั่นเอง <c oughs> อรหัตมรักอรหัต,ม,ตมาแปลว่าอย่างนี้ชาวบ้านเขาแปลว่าอย่างไงก็ช่างซึ่งไม่เกี่ยวกัน เป็นอันว่ายท่านเข้าใจง่ายๆดีกว่านี่เมื่อในขณะเมื่อเราทำตนเข้าทิ้งความเป็นพระอนาคามีเป็นอันว่าทำลายขาช้างในสองช้างสองขาคือขาหน้าด้านขวากับขาหลังด้านซ้ายคราวนี้ช้างจะไปทาไหมก็ต้องนอนตาปิดๆช้างนอนนี้ไม่ใช่ว่าช้างจะไม่มีพิษ งวงของช้างก็ยังใช้งานได้แต่งาใช้ไม่ได้ยังมีอันตรายสำหรับผู้คนผู้เข้าไปใกล้อยู่ตอนนี้เราก็ต้องเข้าไปทำลายจิตใจของชาง้างแล้วทำลายช้างให้มันตายไปเสียห้หมดแต่ว่าคราวนี้จะไม่ขอพูดถึงช้างดีกว่าเป็นอันว่าเรื่องของช้างผ่านไปสองขาช้างช้างเดินไม่ไหวใจของช้างยังคิด วงของช้างจะทางานได้ในขอบเขตเฉพาะก็เป็นเรื่องของช้างปล่อยไปอย่างนั้นเป็นอันว่าคนที่เข้าถึงพระอนาคามีถ้าไม่ทําอะไรต่อไปเลยมีสภาวะอยู่ในความเป็นสุขวยกำลังจิตที่มีอยู่กินเลที่มีอยู่ได้กับเพียงอนุสัยตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือผมก็นิ่ผ่านบนนั้นก็ชื่อว่ามีความสุขพอ ดังนั้นเรื่องของช้างจะไม่พูดต่อไปตอนนี้ไปก็จะพูดถึงเรื่องมดเลนไลร,รออยุ่งกิเลสต่อไปนี้สําหรับอนาหัตตะมักที่กําลังเดินทางเข้าไปสู่ความเป็นอนหัตผลทางสายนี้ไม่มีช้างทางทางสายนี้ไม่มีเสือไม่มีสัตว์ใหญ่ที่จะต่อสู้มีแต่สัตว์เล็ก นั่นก็คือยุงบั่งเหลือบบ้างเลนบ้างลายบ้างอย่างนี้เป็นต้นแล้วมดดำมดแดงที่คอยกัดคอยกินเทียเล็กเทียน้อยเพราถึงยังไงก็ดีพวกนี้กัดให้ตายไม่ได้เพราะมันได้มาเป็นตุ่มใหญ่รอบมาเมื่อเราเผลออารมณ์ของพระอนาคามียังเผลอบรรดาสัตว์ประเภทนี้องค์สมเด็จรปชินาสีท่านเรียกว่าอะไร เต้ไดกว่าหนึ่งรูรราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในร,รูปฌานสองอรรบราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในอรปูปฌานมานะการถือตัวถือตนยังมีอยู่บ้างพุทธะอารมณ์ฟุ้งยังมีอยู่บ้างอาวิชาความโง่ยังมีอยู่บ้าง ถ้าเราจะปฏิบัติจริงๆเราจะนั่งไล่รูปราคะอรูปราคะมานะอุตจารือยังไงรูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานอารูปราคะความหลงไหลฝ่ายฝันในรูปฌานมานะการถือตัวถือตนอุตจาร,ารมณ์ัง้งนั่งจับยุงทีละตัวดีไหมยุงมาเป็นฝูง มันจับไม่ได้จับแ yeah. ย่เฮ้ยจับพดแดงมดแดงเทียตัวไหวไหมมันก็ไม่ไหวเราทํำยังไงเราก็ใช้มุงคลุมเพเลยทีเดียวความจริงมุงอันนี้ไม่ได้คลุมเราไปคลุมยุงคลุมมดคลุมเลงคลุมไหลสังหารมันทีเดียวให้หมดไปไม่ต้องไปนั่งไล่เบียให้ลำบาก เราก็ไปสังหารตัวท้ายคืออวิชชานี่ก็มานั่งคําอวิชชาว่าไออวิชาเนี่ยคืออะไร <c oughs> ต้องดูววิชาก่อนอวิชานี่ท่านแปลว่าโง่ที่แปลว่าไม่รู้ในตอนนี้บางทีท่านพุทธบริษัทหลายท่านจะตอบมาว่าคนที่เกิดมาแล้วไม่รู้ไม่มีข้อนี้เป็นความจริง คนที่เกิดมาแล้วรัตว์ที่เกิดมาแล้วมีความรู้รู้จักพ่อรู้จักแม่รู้จักหิวรู้จักกระหายรู้จักความหนาวรู้จักความร้อนรู้ทุกอย่างแต่ว่าไม่รู้อยู่อย่างเดียวคือขาดความรู้อยู่อย่างเร็วขาดความรู้อริยสัจตอนนี้เราก็มารวบรัดแทนที่จะไปไล่จับยุงทีละตัว แค่คืนไล่จับยุงเทีะตัวไล่จับมดเทียตัวไม่มีทางเข้าถึงความเป็นพระอรหรันต์ก็ใช้วิธีป้องกันหรือว่าใช้วิธีแก้โดยการคลุม,มให้หมดสัตว์ประเภทนี้มันอยู่ที่ไหนคลุมให้หมดคลุมโลกกักให้มันตายอยู่ที่นั่นถ้าคลุมเขาไม่ได้ก็คลุมเราทาอาการทางร่างกายของเราไม่เข้าไปสัมผัส เมื่อเราไม่สามารถจะสัมผายการลมทั้งหลายเหล่านี้ได้เราก็ปลอดภัยนี่การคุ้มให้หมดนี่คุ้มได้สําหรับสิ่งที่มันจะมาทําลายเราแต่สิ่งที่จะเข้าไปทําลายคนอื่นทําลายกิเลสให้หมดไปจากโลกนี่ทําลายไม่ได้ก็มีวิธีเดียวคือต้องกันใช้เกราะสวมตัวเราให้สิ้นซาก หมายความว่าไม่ให้สามารถกิเลสทั้งหลายเหล่านี้ก็จะยุงเล่นไหลไม่สามารถจะทําอันตรายได้ก็อ,อันนี้ก็ได้แก่อริยสัตว์สี่นี่มันดูตัววิชาคืออะไรอวิชาท่านกล่าวว่าท่านกล่าวไว้วไวในขันทวัคไม่พระไตรปิฎกท่านบอกว่า,าวิชาก็ได้แก่ความมีฉันทะก,กับราคะ ฉันทะมีความพอใจในความเป็นมนุษย์แล้วก็มีความพอใจในรูปประชานอรูปประชานพอใจในการถือตัวถือตนพอใจในอรมพุ่งที่อยากจะคิดต้องรีบหนอดรอยไปนิดหน่อยพุ่งในตัวนี้ของด้านฟ้านาคามีพุ่งในด้านกุศลราคะมีความยินดีเห็นว่ารูประปชานดีอรูประปชานดี การถือตัวถือตนบ้างเบ่งทับคนนู้นบ้างเบ่งทับคนนี้บ้างเป็นของดีแล้วก็อารมณ์พุ้งคิดว่าเราเป็นแค่นาคามีก็พอใจยังไงยังไงเราเป็นประเทเทวาดาหรือว่าเป็นพรหมเราก็มีความสุขและเรานิผ่านบนนั้นนี่ฉันทานกับราคาดังสองรายการนี้เป็นอารมณ์ของอวิชชา ยังถือว่าเป็นความโง่ยังไม่เห็นความทุกข์ทุกละเอียดทุกหยาบท่านเห็นมาแล้วทุกละเอียดไม่เห็นทุกหยาบเห็นทุกหยาบเรียกไดทุกเนื่องจากความไม่ได้เป็นพระโสดาบันหรือว่าทุกเนื่องจากยังไม่ได้เป็นพระสีธาคามีแล้วทุกเนื่องจากได้ยังไม่ได้เป็นพระอนาคามีี่เห็น เป็นนว่าทุกช้างเห็นทุกมดทุกเรนไลทุกยุงไม่เห็นตววนี้ก็ทำลายเราแย่เหมือนกันนี่ลาปฏิบัติองค์สมเด็จพระบรมสุขคตทรงตรัสว่ารวบพระเธอทีเดียวเรามาดูอาการทุกของคนที่ยังหลงอยู่ในฌานรูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี ถ้าหลงเพลิดเพลินอ,อยู่ในการอย่างนี้มันก็ไม่เป็นทางที่สุดของความทุกข์เรายังต้องเกิดอีกเกิดเป็นคนอยู่อย่างนี้มันมีทุกข์ครอบด้านเมื่อเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมมันก็ยังมีทุกข์เพราะว่ากิจที่ะพึงทํายังจะต้องทําต่อไปอีกเทวดาหรือพรหมจะมีความสุขในดันในการเป็นทิพย์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่ากิจทีท่ต้องทางําจ้องต้องมี เออใจต้องไปนั่งฝึกไปนั่งฝนเพื่อทําจิตของตนให้บริสุทธิ์นี่มันก็อย่างทุกข์จิตยังไม่จบแต่หากว่าอารมณ์ของมานะการถือตัวถือตนว,ว,ว่าตัวว่าเราอารมณ์ของใจเรามีขั้นพระอนาคาม,มีนี่ก็มีผลเป็นสุขแต่ก็ลืมว่าอารมณ์ทุกข์ที่จะต้องค้นคว้าหาทางให้จิตบริสุทธิ์ปลองใสมันยังมีอยู่ กิจอย่างอื่นยังจะต้องทํายังมีอยู่นี่ก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์อารมณ์ฟุง้งคิดคลุมไปถึงว่าสภาวะขอ้อนาคามีก็ดีพอสมควรแล้วมองไปดูว่าโสนาสิกิทาคาหรือปบตุชนคนที่ทรงฌานสมาบัติเราดีกว่าเขาทั้งเยอะแค่นี้นอนสบาย กรรมใหญ่ใดๆอกกศลใหญ่ใดๆไ,ไม่สามารถให้ผลเราได้เราก็มีความสุขให้เรลืมคิดไปว่ากิจทุกอย่างถ้าทำแส่หมดไปเลยมาสิ้นความทุกข์ไม่มีกังวลเป็นอันว่าอารมณ์ฟุ้งอย่างนี้ก็ยังเป็นอารมณ์กังวลเป็นปัจจัยแห่งความทุกข์ก็ตัดมันไปซะเลยตัดเปเสียขึ้นชื่อว่าความจริงอารมณ์ตอนนี้ก็เข้มแข็งคอ คนที่เป็นพระนาคามีแล้วนี่จะมานั่งสอนกันในละเอียดละออมันก็ไม่เกิดประโยชน์เพราะว่าเป็นคนรู้มีจิตสะอาดมีอารมณ์ขุณโมอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นก็อย่าขอโรบร้ากันสั่นๆเพราะตอนนี้มันเข้าทางผงถ้าเป็นถนนก็นเป็นซุปเปอร์ไฮเวย์แล้วแล้วก็เป็นทางคอนกรีตเสียด้วยส,ยสบายๆวิ่งแบบเรียบเรียบ คนเป็นพระอนาคามีถ้าทำลีลายจะเข้าถึงความขันไม่มีอะไรยากนิว่ากันตามแบบมองเห็นชัดเมื่อกิเลสตัวเล็กๆทำไมถ้าปัญญาทำลายกิเลสใหญ่มาได้ยิงจะมานั่งหลงไหลไฝ่ฝันในรูปวชาวนะรูปฌิานมานะการถือตัวถือตนอนทิจะมีอารมณ์พุ่งเมื่อคิดยุ่งว่าเราเป็นเทวด,ดาหรือพรหมเราก็มีความสุข ตอนนี้ไม่รู้จะธิบายยังไงเป็นอันว่ารวบไรกันไปเลยว่าอารมณ์ใจที่มันยังเนื่องอยู่ในวิชาที่เห็นว่าทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ความทุกข์มันยังไม่เท่าถึงสุขถึงที่สุดที่เรียกกันว่าเอกันตะบรมสุขเป็นสุขอย่างยิ่งแต่ฝ่ายเดียวยังมีกิจที่มีอยู่ก็รวบรวมกําลังใจใช้บารมีสิบรายการให้เข้าถึงจุด ให้เกณฑ์พระหัตระหารเยทันทีความจริงบรมีสิรบการสหรับพระอันนี้จะรู้สึกว่ามีความเข้มขน้นใจหนักหน่วงจริงๆสัจ,จธรรมที่เราจะคนเห็นเป็นผลทานการให้ทานการให้ตัวนี้ ที่เราเรียกกันว่าจาคคือบริจาคและเสียสละเราไม่มีการใช้คำเสียเราไม่มีการใช้คำาละตัวนี้เราใช้คำละเลยทีเดียวละละอารมณ์ผูกพันในร่างกายเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในโลตีวิสัยเสียทั้งหมดละอารมณ์ผูกพันในในฌานสม,มาบัติั้งรูปไปฌานและวรูปไปฌาน ละตัวมานะการถือตัวถือต,อตนเห็นว่าตส์กับคนมีสภาพเสมอกันแล้วก็ละอารมณ์ฟุ้งสั้นจะไม่คิดอะไรต่อไปมีความมุ่งหมายอย่างเดียวคืออารมณ์บริสุทธิ์ไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าโลกเป็นสุขนี่ก็ละอัตภาพร่างกายเสียทิ้งว่าอัตภาพร่างกายได้กรูปเวทนาสัญญาสังขารนิยาณ อันนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีในเราความจริงท้ายตัวละคือทานบารมีตัวนี้พอแล้วละใ้แค่นี้คิดอารมณ์ละเพียงแค่นี้จิตเป็นสุขผลที่สุดก็เป็นอรหันต์ได้สําหรับด้านศีลบารมีเขาอราหันต์ก็ว่ากันอย่างละเอียดออกเคร่งครัด มัจยัตไม่ทําลายให้สิ่งไปไม่หมดแล้วนี่แทะโซไดเขาก็ทำได้เนคขมะนี่เป็นตัวใหญ่คือตั้งแต่พระอนาคามีแล้วจึงใช้เนคขมะเป็นนักบวชจริงๆพระอนาคามีนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นครวาสอารมณ์ที่ปรารถนาในเพศก็ไม่มีแล้วอารมณ์เกิแห้งไปการมาชันท่ไม่ปรากฏ ความโกรธความพยาบาทไม่ปรากฏนั่นเป็นเนคขมมะของพระอนาคามีแต่เนคขมมะพระอรหันต์นี้ละเอียดไปอีกเรียกว่าร่างกายทั้งหมดคือว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราปัญญาบรารมีเข้าไปต,ตัดวิชานั้นมีเต็มที่พระอรหันต์ย่อมไม่ปรากฏเห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นเราเป็นของเราไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของดีและก็ไม่เห็นว่าอะไรในโลกนี้เป็นของเลว ทั้งนี้เพราะอะไรพ่อยอมรับนับถือความเป็นจริงว่าธรรมดาของโลกนี้เป็นอย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเป็นกฎธรรมดาไปหมดไม่มีอะไรเป็นเครื่องสะเทือนใจพระอาหารหันต์เขาด่าก็ไม่สะเทือนใจเขาชมก็ไม่สะเดือนใจอะไรๆเกิดขึ้นมาท่านถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาสสำหรับวิทยะความภาคผียน,นี้ก็เียนไล่ยุงจับยุงทลายยุงหนียุงให้หมดไป กำลังใจของพระอรหันต์ย่อไม่มีไม่ม,มีม่ีคำไม่มีคำว่าเหนื่อยในการที่จะทำลายกิเลสความย่อท้อไม่มีในอุ right ปสรรคต่างๆถือว่าเป็นเรื่องธรรมดามของโลกมันต้องทำกันแบบนั้นเป็นเรื่องธรรมดา 80. เรื่องคันติความอดทนการชนกับบุคคลที่มีสภาวะไม่เสมอกัน ชนการตการต่างๆที่เป็นที่ไม่ประสบอารมณ์ในฐานะที่เป็นปุถุชนเป็นเรื่องของธรรมดาตอนนี้จะมีอะไรเกิดมาหนาวก็ดีร้อนก็ดีหิวก็ดีกระหายก็ดีท่านรู้สึกเฉยๆเมื่อของมันก็มีบ้างมันก็ไม่มีไม่มีบ้างอากาศมันก็เป็นธรรมดาอย่างนี้ร้อนบ้างหนาวบ้างเย็นบ้างเป็นเรื่องธรรมดาของที่จะกินจะใช้มีหรือไม่มีมันเป็นเรื่องธรรมดา าการขายข้องอย่างใดเกิดมาท่านเฉยๆขันติตัวนี้ไม่ใช่ตัวดันเจตษยกก็ไม่ใช่ตัวดันตัวอารมณ์เฉยๆพราอารมณ์มันเป็นปกติสมมติวันเดินไปเนี่ยแดดมันร้อนจะไปต้องนั่งอดทนตัดกำลังใจอดกลั้นว่าเราจะทนอย่างแห่งความร้อนในสําหรับพระอ,อริยเจ้าขั้นนี้ไม่มีทีว่าเป็นเรื่องธรรมดา นี่เป็นคติห่งอารมณละเอียดสาจะความจริงอันนี้ไม่ต้องพูดกันถ้าไม่จริงก็เป็นพระอราิยจเจ้าขั้นนี้ไม่ได้จริงทุกอย่างต่อกายงานจริงทุกอย่างต่ออารมณ์แต่จริงด้วยอำนาจปรราัญญาพิจารณาเห็นแล้วไม่ใช่จริงทรงเด็ชอดีฐานอารมณ์ที่ตั้งใจมั่นเห็นว่ารูปปชันและรูปประชันเป็นต้นเป็นของไม่ดีเึ็นเป็นกิตที่พึงต้องปฏิบัติต่อไป เพื่อทำลายอารมณ์นี้ให้หมดไปก็มีอยู่แล้วทรงตัวไม่สั่นคลอนสำหรับเมตตาขอกพละหันนี้ปรากฏว่าเป็นอัปปมัญญาจริงๆเมตตาตลอดไปทั้งทั้งคนที่เป็นมิตรและทั้งคนที่เป็นศัตรูมีอารมณ์คิดอยู่เสมอว่าเราต้องการส่งเคราะเขาให้เป็นสุขอุมเบกขาความวางเฉยเฉยต่อสภาวะของขันห้าที่มันจะมาแบบไหนก็ช่างพามาัน มันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะป่วยก็เชิญป่วยมันจะตายก็เชิญตายมันจะอยู่ก็เชิญอยู่ไม่ใช่ว่ากิจนี้ถ้าเราจบแล้วเราจะไม่ต่อสู้กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์คือหมายความว่าจบแล้วเมื่อไรแต่โดยมากท่านที่เป็นอนาคาม,มีก็ดีท่านที่เป็นอรหันต์ก็ดีย่อมไม่มีความยินดีในโลกีวิสัยทั้งหมดแม้แต่ขันห้าของตัวที่มันปรากฏนั่ก็อยู่ในความอึดอัด ถ้าอยู่ในความรำคัญถ้าพูดถึงอารมณ์ก็เพราะว่าท่านเห็นว่ามันไม่ดีมันเป็นทุกข์มันเป็นของสุกปรตกไี่พูดกันอย่างภาษาชาวบ้านได้พูดอย่างภาษาที่ภาษาที่หมดท่านพูดกับพระว่าการอยู่ของเราในอยู่ด้วยความอึดอัดอยู่ด้วยความเบื่อนหน่ายแต่ว่ากํลาลังใจของพระหันถิวว่าเป็นของธรรมดาอยู่แบบสบายไม่มีอะไรเป็นทุกข์ เมื่อร่างกายมันทรงอยู่ก็เลี้ยงมันไปมันมีความต้องการหนาวต้องการร้อนก็หาทางผ่อนคลายมันให้มันเป็นไปตามความประสงค์บ้างตามที่พึงหารได้มีได้แค่นั้นพระอาหารหันจะนอนในป่าก็มีความสุขจะนอนในบ้านก็มีความสุขจะนอนในที่มุงที่บังก็มีความสุขจะนอนในที่แจ้งก็มีความสุขเพราะว่าจิตของท่านเป็นสุข เป็นอันว่าการที่จะไล่ยุงจะตบจุงในฐานะที่ความเป็นพระหรหันเรามองมามองดูบารมีกันก็ตัวสําคัญที่สุดก็คือทานบารมีที่เราเรียกกันว่าจาคานุสติกรมรทฐานตัวนี้เป็นตัวสําคัญที่สดุดเพราะว่าเราใช้อารมณ์อย่างเดียวคําว่าละเสียตัวเดียวโดนละทั้งหมดแม้แต่ร่างกายของเราก็ละ ใน,นเมื่อเราละร่างกายของเราได้แล้วสิ่งใดนอกจากร่างกายที่เราจะถือไว้มันจะมีไหมมันก็ไม่มีอารบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่มาพูดมันนี่เป็นอารมณ์ที่ก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระราหันอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านหมดจากความเมามานัาานในรูปฌานคือบ้าในรูปฌานหรือบ้านในอรูปฌานยังมีความบ้าที่คิดว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาอะไรพวกนี้เป็นต้น คนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีคนนั้นไม่ใช่พระอริยะเจ้าคนนี้เป็นพระอริยะเจ้าคนนั้นมีอารมณ์ต่ำคนนี้มีอารมณ์สูงอารมณ์อย่างนี้มันก็ไม่มีหมดไปและอารมใจเห็นว่าความเป็นพระนาคามีก็วิเศษวิโสดีแล้วไม่ต้องปฏิบัติต่อไปเพื่อความเป็นอหรหันต์และจิตใจที่ผูกพันมีความพอใจในรูปฌานแรูปฌานเห็นว่าเป็นของดีแะมานะอุตจักรตาง อย่างนี้ไม่มีในอารมณ์ของตนอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่าท่านนั่นเป็นพระอาหารหันต์สำหรับวันนี้บรรดาท่านโคตบริษัททุกท่านมองดูเวลาก็หมดเส้นแล้วขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จตบะทีแก้วจงพยายามรักษาอารมณ์ใจของท่านตามแนวที่กล่าวมาที่พูดวันนี้ถือว่าเป็นแนวปฏิบัติเท่านั้นไม่ใช่วายะพูดให้ทุกท่านเป็นอรหันต์ได้ จะเป็นได้หรือไม่ได้ก็สุดแล้วแต่ท่านสำหรับวันนี้หมดเวลาเส็จแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายผู้รับฟังจงมีแต่ความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาวงคลสมบูรณ์ขุนผลทำใดที่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสชนดาษมารพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วขอบรรดาท่านทั้งหลายจงบรรลุธรรมนั้นโดยจับพลันเถิดจง